สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 901 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะ EP 901 นะคะพี่จ๋าเช้าวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ค่ะ หมายเลขที่ 1 เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมหลังยัน4ค่ะ เสมาปู่เอี่ยมด้านหลังเป็นยัน4ค่ะพี่ เก่าสวยสภาพใช้หมายเลข1หลวงปู่เอี่ยมค่ะ 2497 นะคะพี่ หมายเลข1แบ่งปันอยู่ที่800 บาทค่ะ หมายเลขที่2นะคะพี่จ๋าหมายเลข2เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำค่ะพี่เคลือบชะแลกนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่ หมายเลข2ค่ะ นี่ค่ะพี่เคลือบชะแลกมาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าด้านหลังมียันนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่500 บาทวัดปากน้ำค่ะ หมายเลขที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทบออกวัดจันนิมิตรค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทบหมายเลข3ค่ะ หลวงพ่อทบนะคะพี่จ๋าพ่อทบออกวัดจันนิมิตรค่ะ เพชรบูรณ์นะคะพี่ หมายเลข3ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่เบอร์3 700 บาทค่ะ หมายเลขที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ หลวงพ่อวัดดอนตันนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมเลยค่ะพี่จ๋า สภาพก็ผ่านการใช้งานเลี่ยมก็เป็นเลี่ยมใช้งานนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันท่าวังผานะคะพี่ นี่ค่ะ อยู่ในเลี่ยมไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะ รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ หมายเลขที่4แบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะ หมายเลข5เป็นปู่ทวดปี24ค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดปี24หมายเลข5นะคะพี่ เก่าสวยค่ะ ปู่ทวดปี24หมายเลข5นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ หมายเลขที่6เป็นปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดค่ะพี่ เป็นเนื้อว่านเก่าๆนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์พระรอดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ หมายเลข6นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆ FC เลยค่ะ หมายเลขที่6ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่เบอร์6นะคะพี่จ๋า600บาทค่ะ หมายเลข7เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะพี่ปี08นะคะเลี่ยมเดิมค่ะพี่เลี่ยมเดิมได้มาแบบนี้เลยค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋ารุ่นงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08ค่ะ ด้านหน้ามีพลาสติกปิดแบบนี้ค่ะพี่จ๋าด้านหลังเปิดนะคะพี่ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะพี่จ๋า ปี 2508 ปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมปี 08 ค่ะพี่เลี่ยมเดิมหมายเลข7นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หมายเลขที่7 700 บาทค่ะหมายเลขที่8นะคะพี่จ๋าเป็นพระซุ้มร่มโพนะคะพี่กรุมหาธาตุเพชรบูรณ์ค่ะ ซุ้มร่มโพกรุมหาธาตุนะคะพี่จ๋า จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะพี่ เก่าๆค่ะพี่จ๋ากรุมหาธาตุนะคะพี่จ๋าเป็นพระซุ้มร่มโพค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข8ค่ะพี่ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าเบอร์8 600 บาทค่ะหมายเลขที่9เป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ พ่อกวยแหวกม่านนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลข9เป็นสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะหมายเลข10เป็นสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยค่ะพี่จ๋าสมเด็จหลังรูปเหมือนหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่พ่อมุ้ยวัดดอนไร่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่พี่ FC ที่600 บาทหมายเลขที่10ค่ะ หมายเลข10หลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่11เป็นเหรียญปรก8รอบหลวงปู่ทิมค่ะปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าเหรียญปรก8รอบมีการตอกโค้ดค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่เหรียญปรก8รอบหลวงปู่ทิมค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลข11ค่ะพี่เป็นเหรียญปรก8รอบหลวงปู่ทิมค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า700 บาทค่ะหมายเลข12นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมค่ะพี่ นั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะพี่จ๋าปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข12ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะ13นะคะพี่จ๋าเป็นปิดตาหลวงพ่อเชยวัดท่าควายค่ะพี่หลวงพ่อเชยนะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าด้านหลังมีร่องรอย มีอักขระลายยันต์นะคะพี่ ปิดตาหลวงพ่อเชยวัดท่าควายค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเชยหมายเลข13ค่ะแบ่งปัน600บาทค่ะ14เป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชโยค่ะพี่ หมายเลข14สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หมายเลข14ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ15เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยนะคะพี่ เกรดเอียงเล็กน้อยค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าหมายเลขที่15ค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะหมายเลข15นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่600บาทค่ะ16เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่16ค่ะ หมายเลขที่16ค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข16ค่ะแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋า600 บาทค่ะ17เป็นหลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดค่ะพี่เนื้อว่านกลักไม้ขีดนะคะพี่จ๋าเก่านะคะพี่ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านกลักไม้ขีดหมายเลข17แบ่งปันอยู่700 บาทค่ะ18เป็นกิ่งเปาวเรศนะคะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะ กิ่งเปาวเรศพิมพ์แต่งค่ะพี่จ๋าเป็นก้นถ้วยมีรอยจานค่ะ ด้านหลังมีจานค่ะพี่จ๋าใต้ฐานก็มีรอยจานนะคะพี่ นี่ค่ะใต้ฐานมีจานเป็นก้นถ้วยเก่าสวยค่ะ พระกิ่งเปาวเรศนะคะพี่จ๋าหมายเลข18ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่18นะคะพี่จ๋า 1,200 บาทค่ะ19เป็นขุดสะหลวงปู่เผือกพิมพ์เล็กค่ะพี่จ๋า พระขุดสะนะคะพี่หลวงปู่เผือกค่ะ เป็นพิมพ์เล็กหมายเลข19นะคะพี่ นี่นะคะพี่จ๋าขุดสะปูเผือกนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะหมายเลขที่20เป็นสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรค่ะพี่พ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพี่จ๋าสมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรรุ่นแรกนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ สมเด็จหล่อหลวงพ่อแพรค่ะพี่ หมายเลขที่ 20 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC อยู่ 600 บาทค่ะ 21 เป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนค่ะพี่จ๋า ยันหลังมาชัดนะคะพี่จ๋าเอียงหนึ่งข้างค่ะพี่ได้มาแบบนี้เลยค่ะ พระพุทโธน้อยหมายเลข 21 ค่ะพี่ คุณแม่บุญเรือนนะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะพี่คุณแม่บุญเรือนนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ หมายเลข 22 เป็นเหรียญนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเหมือน 2476 นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเหมือนพระอุปัชฌาย์เหมือน 2476 ค่ะ เหรียญเก่าพศลึกนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเหมือนค่ะ หลวงพ่อเหมือนหมายเลข 22 ค่ะพี่เป็นเหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ 700 บาทค่ะ 24 เป็นหนุมานไม้แกะนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมแบบนี้เลยค่ะพี่แกะจากไม้นะคะพี่จ๋าแม่บ้านวัดขนาดให้ชมค่ะพี่จ๋าขนาดนะคะพี่นี่ค่ะ องค์ใหญ่นะคะพี่เทียบกับตังเหรียญ1 บาทนะคะพี่จ๋าองค์ใหญ่อยู่ค่ะหนุมานไม้แกะหมายเลข 23 นะคะพี่จ๋า เนื้อไม้เก่านะคะพี่ เนื้อไม้เก่าค่ะพี่จ๋าไม่ค่อยชัดเจนกราบขอโทษขออภัยนะคะ ไม่ค่อยชัดเจนค่ะพี่จ๋ายังไงกราบขอโทษขออภัยค่ะ มีเป็นรายยันนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าด้านล่างนะคะพี่ ลายยันรู้สึกว่าจะมีรอบนะคะพี่ นี่ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหนุมานไม้แกะนะคะพี่หมายเลข23 800 บาทค่ะ หนุมาน700 บาทค่ะพี่จ๋าหนุมานไม้แกะ700 บาทนะคะพี่หมายเลข24ค่ะเป็นพระชัยนะคะพี่จ๋าเนื้อทองผสมค่ะพี่เก่าๆใต้ฐานมีร่องรอยการอุดมาในเลี่ยมค่ะ พระชัยนะคะพี่ มองแทบไม่เห็นเนื้อในเลยค่ะพี่จ๋าแต่ละองค์เขาเลี่ยมมานะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ใต้ฐานมีอุดนะคะพี่หมายเลข24ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่อยู่ที่24 800 บาทค่ะ25เป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะเป็นพระร่วงหลังรางปืนนะคะพี่ถักลวดหมายเลข25ค่ะ แบบเก่าสวยเลยค่ะพี่ พระร่วงหลังรางปืนนะคะพี่จ๋า ถักลวดไว้แบบนี้ค่ะ หมายเลขที่25ค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC เลยนะคะพี่จ๋าพระร่วงหลังรางปืน700 บาทค่ะพี่26เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะหลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันนะคะพี่จ๋าพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะ เนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะแบ่งปันค่ะพี่หมายเลข26ค่ะแบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะ27เป็นพระปิตาพิมพ์ว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เก่าๆเลยค่ะพี่จ๋าปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬานะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋านี่ค่ะ ปิดตานะคะพี่พิมพ์ว่าวจุฬาหลวงปู่เอี่ยมค่ะแบ่งปันนะคะพี่หมายเลข27 800บาทค่ะ28เป็นเหรียญหลวงพ่อช่วงค่ะพี่จ๋าวัดบางแพรกใต้นะคะพี่2488ค่ะ หลวงพ่อช่วงวัดบางแพรกใต้2488ค่ะพี่ หมายเลขที่28นะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อช่วงค่ะ แบ่งปันอยู่800บาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ29เป็นพระปิดตาเจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาค่ะพี่ ปิดตาเจ้าคุณศรีพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋า เจ้าคุณศรีวัดอ่างศิลาค่ะพี่เนื้อมาแบบเก่าค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข29นะคะพี่จ๋าปิดตาเจ้าคุณศรี700บาทค่ะ30ค่ะพี่จ๋าเป็นสิงห์หลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะคะพี่อ่างทองค่ะ เป็นงานะคะพี่จ๋าแกะจากงาค่ะพี่ หลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะคะพี่จ๋า จังหวัดอ่างทองนะคะพี่อันนี้เขาบอกว่าเป็นงาค่ะ สิงห์งาแกะหลวงพ่อพักวัดโบสถ์เก่าอยู่นะคะพี่จ๋าดูจากเนื้อแบบ นี่ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ใต้ฐานมีรอยจานค่ะ สิงห์หลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะคะพี่จ๋าแกะจากงาค่ะพี่เทียบขนาดประมาณนี้นะคะพี่จ๋าวัดขนาดกับตังเหรียญ1บาทประมาณนี้ค่ะแบ่งปันพี่ FC 1,000 บาทค่ะหมายเลข31เป็นตะโพนนะคะพี่จ๋ามีรอยจานค่ะพี่หลวงพ่อพักวัดโบสถ์เช่นกันนะคะพี่จ๋า มีรอยจานเก่าสวยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นกระดูกนะคะพี่จ๋าไม่ใช่งาค่ะพี่ นี่ค่ะมีรอยจานนะคะพี่จ๋า <coughs> กราบขอโทษขออภัยพี่ FC นะคะพี่จ๋า อ่ะอันนี้เป็นตะโพนนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อพักวัดโบสถ์ค่ะพี่จังหวัดอ่างทองค่ะวัดขนาดนะคะพี่จ๋าเทียบขนาดประมาณนี้ค่ะแบ่งปันให้พี่ FC อยู่ที่800บาทหมายเลข31ค่ะ32เป็นพระกุวัดกระชายค่ะพี่จ๋ากุวัดกระชายนะคะพี่มาแบบเก่าสวยเลยค่ะ พระกุวัดกระชายค่ะพี่จ๋าเป็นกรุหมายเลข32นะคะพี่เนื้อมาแบบเก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ค่ะกรุวัดกระชายหมายเลข32 800 บาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 901 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า